สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ หลากหลายรายการเลยมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้รับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการนะคะ ส่งฟรีให้ทุกรายการ แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เริ่มต้นที่องค์ละ สองร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ มี สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่นะคะ ปิดคู่น้องมีลดราคาพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ มีหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อเลยนะคะ น้องได้รวบรวมมานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยๆหมุนให้ดูให้ชมเลยนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไง พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ ก็เบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเสือนะคะ เสือเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านใต้ฐานมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งรายการที่สามนะคะ องค์นี้ราคาสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อผิวสีดำนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อผิวสีดำองค์นี้รายการที่สี่นะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีเนื้อผิวออกสีเขียวๆ มีคราบลงรักปิดทองนะคะ เขียวๆนี่น่าจะเป็นคราบสีรักสีดำนะ แต่เหมือนเป็นสีเขียวไปแล้วอ่ะตอนนี้นะคะ นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มีหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อให้พี่ๆได้รับดูรับชมกันเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หกนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่มีทั้งสี่มือเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ กับหลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพุทธซ้อนหลวงพ่อเจริญกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระยืนนะคะ เป็นพระยืนแบบนี้นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะ ดูไม่ทันยังไงก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถ้าพี่ชอบใจถูกใจยังไงก็โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่มหาศิลาปีสองห้าหกสี่นะคะ เลขโค้ดหนึ่งสามหกนะคะ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระหูยานนะคะ เป็นพระหูยานองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ได้รับดูรับชมกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนขี่ไก่ เรียกแบบนี้ได้ไหมอ่ะ เป็นทรงพระคุณแผนนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่ สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญนะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้า เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ปีสองสี่หนึ่งศูนย์นะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองสี่หนึ่งศูนย์นะคะ รัชกาลที่ห้า องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเมตตาพ่อให้รวยหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญแจกนะพี่ เป็นเหรียญแจกมีรอยจานนะคะ หลวงปู่มหาศิลาวัดโพสีสะอาดนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เหรียญนี้สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผิวสีแดงนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผิวสีแดงนะคะ องค์นี้นะคะจะมีคราบนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มีคราบปิดทองสะเก็ดทองติดไว้นิดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะเป็นพระปิดตานะคะเป็นพระปิดตานะคะเป็นเหมือนแบบว่ามีเชือกรัดรอบล้อมพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ชุบเนื้อรักแบบนี้นะคะดำๆมีค่าแบบว่าทาทองตรงนี้นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะองค์ละสามร้อยบาทต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระหลวงพ่อปานนะคะนั่งขี่หนุมานนะคะเป็นหลวงพ่อปานนั่งขี่หนุมานนะคะหรือว่าพระพุทธพระพุทธรูปนั่งขี่หนุมานเรียกแบบไหน เขาเรียกพระสมเด็จนั่งขี่หนุมานสิต้องเรียกแบบนี้ไหมคะพี่แต่น่าจะเป็นของหลวงพ่อปานไหมคะขี่หนุมานทรงรูปทรงแบบนี้เนาะ ก็ลองดูลองชมนะคะน้องส่องให้ดูกันดีกว่าใกล้ๆเลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะสามร้อยบาทนะคะต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะเป็นพระพุทธชินราชเหรียญเสมาแบบนี้นะคะองค์นี้โอ้โหด้านหลังสวยงามมากเลยตัวยันอักขระคมชัดมากนะคะองค์นี้นะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะอันนี้จะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะนั่งด้านหลังเป็นโต๊ะหมู่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีเส้น เส้นสายสิญจน์นะคะกับจีวรพร้อมตายันตุ๊กตาแบบนี้นะคะตาปั๊มนะคะรายการที่สิบเก้านะคะองค์นี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นชุบรักปิดทองนะคะเนื้อผิวสวยๆนะคะเนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะหน้าหลวงพ่อนี่ยิ้มสวยเลยนะคะพี่แบบนี้นะองค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าพี่จับคู่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทน้องลดให้เท่าไหร่เอาไปเลยที่ห้าร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นตายันตุ๊กตานะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเหมือนแบบว่าทำน้ำมนต์นะคะถือเทียนแบบนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะวันนี้ได้พระหลวงพ่อกวยมาหลากหลายเลยนะคะพี่นะแบบนี้นะลองเลือกรับดูรับชมได้เลยนะคะส่วนด้านหลังนะคะเขียนหลวงพ่อกวยนะคะอันนี้จะเป็นพระแหวกม่านนะคะเป็นพระแหวกม่านนะคะอันนี้เหมือนแบบเป็นสมเด็จหัวโตเลยนะแบบนี้นะคะองค์นี้รายการที่ ยี่สิบสองนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญจอบนะคะเป็นเหรียญจอบนะคะหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็น พระศิวลีนะคะ ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะคะ แบบนี้นะน้องค่อยๆส่องให้ได้รับดูรับชมนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นแบบว่าพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จด้านหลังเป็นพระศิวลี รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ องค์นี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ กับพระครูวิสัยโสพลนะคะ หลวงพ่อทิมแบบนี้เลยนะคะ คู่กันนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆเรียมกรอบสีทองเก็บผิวแบบนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ นี่มีหมวกถักมาให้ด้วยนะคะพี่ มีหมวกถักมาให้ด้วยนะคะ เป็นพระกิ่งสองหน้านะคะ เป็นพระกิ่งสองหน้านะคะ หลวงวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกลวยนะคะ เป็นพระกิ่งสองหน้าด้านใต้ฐานมีหนุมานกับตัวยันตุ๊กตาอุ้ยครบเลยนะพี่นะ ครบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อกลวยนะคะ เป็นพระกิ่งสองหน้านะพี่นะ เป็นพระกิ่งสองหน้าด้วยนะคะ องค์นี้ขอที่ สี่ร้อย บาทละกันนะคะ องค์นี้ขอที่ สี่ร้อย บาทนะคะ สวยนะคะพี่นะ สวยเลย ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นอันนี้หน้าตาคล้ายๆพระจังหวัดลพบุรีนะพี่นะ เหมือนพวกยอดขุนพลเลยนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองพี่ๆลองพิจารณาดูนะคะ เนี่ยน้องซูมออกให้ดู แล้วก็เดี๋ยวซูมหน้าให้ดู หน้าพระนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดไว้ที่ราคาองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เขาเรียกว่าพระ ปุ นะคะ น่าจะเรียกว่าพระปุนะ องค์นี้นะคะ น้องเรียมใส่กรอบแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ขอราคาที่องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทละกันนะ ขอที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาเบาๆกันเลยนะคะ พี่เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ อายุ เก้าสิบห้า ปี ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ หลวงพ่อทิมนะคะ รายการนี้นะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เหรียญนี้นะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบ นะคะ เนื้ออัปปะก้านะคะ โอ้โห ดูความงามความสวยของพระพุทธชินราชนะคะพี่ องค์นี้นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท รายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จวันนี้พระสมเด็จมีมาไม่กี่รายการเท่านั้นนะคะได้จัดมาเลยว่าเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะสำหรับรอบ นี้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสองรายการที่สามสิบสองนะคะเดี๋ยวน้องส่องให้ ให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเหมือนเดิมเลยนะคะนี่นะคะองค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สามสิบสองนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสามรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะนี่เนื้อชุบรักสวยๆแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะมีรอยบางสองบางแบบนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะองค์นี้นะคะราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้ก็ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะหน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะพระสมเด็จนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ รายการที่สามสิบสี่นะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงขี่เสือสองห้าหนึ่งสองนะคะปีพศนะด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะองค์นี้ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระนาคปกนะคะที่ระลึกนะคะเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงเก่าแบบนี้นะคะครบแปดรอบนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะหนึ่งแปดแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบหกนะคะรายการที่สามสิบหกเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเปียกเงินนะคะรายการที่สามสิบหกเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเปียกเงินนะคะหน้าสวยๆยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สามสิบหกนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะเรียมใส่กรอบไว้นะคะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อเลี่ยมใส่กรอบไว้แบบนี้นะคะเอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะองค์นี้ไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นรายการที่สามสิบ เจ็ดนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะนี่ดูหน้าหลวงพ่อเงินกันนะคะมาดูหน้าหลวงพ่อเงินกันใกล้ๆชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะหน้าหลวงพ่อเงินนะคะพี่ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมกันบ้างนะเนื้ออัปปาก้านะคะเป็นหลวงพ่อเดิมกันบ้างนะคะองค์นี้เนื้ออัปปาก้าด้านใต้ฐานมีรอยจานนะคะนี่รอยจานแบบจานลึกเลยนะคะพี่แบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะนี่ส่วนที่จีวรนะคะหรือว่าเรียกว่า ก็เรียกจีวรนั่นแหละค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ องค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นองค์นี้นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ เป็นพระทรง ห้าเหลี่ยมเนาะ เรียกห้าเหลี่ยมได้ไหมแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จนะคะพี่ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สามสิบเก้าต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุด หลวงพ่อ ทบนะคะ อำเภอ อ่านไม่ออก เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดสองสี ตะกรุดแบบนี้นะคะ องค์นี้ชิ้นนี้นะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่นะ องค์นี้ไปที่สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สี่สิบนะคะ ก็ได้มาแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้มาแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูนะคะ น้องส่องให้ดูนะคะ พี่ๆลองรับดูรับชมนะคะ เอาที่ชอบ เอาที่ใช่ เอาที่ถูกใจนะคะ นี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นชิ้นนี้ อ่ะ ชิ้นสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ พี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ พี่เป็นกำเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ